ช่วง Happy Life
สวัสดีค่ะ แพทณปภาเองนะคะ ต้องบอกเลยว่าต้องกล่าวสวัสดี Happy Morning พี่โอ แล้วก็พี่เอมมี่มรกตด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะที่เห็นแพทนี่แทนแทนแทนแต่งตัวใส่ผ้ากันเปื้อนแบบนี้ อยู่ในมุม prop แบบนี้แล้วก็นี่มีโอ้ prop ของเราเป็นแบบนี้เนี่ยนะคะ แพทจะมาทำเครื่องดื่มให้ทานรับรองว่าเครื่องดื่มของแพทในวันนี้เนี่ยมันพิเศษมากๆเลยค่ะ นั่นก็คือมิลค์เชคเชอร์รี่วานิลาค่ะ ส่วนผสมของเรานะคะก็จะมีเชอร์รี่สด สิบถึงสิบห้า ลูกไอศครีมวานิลานะคะหนึ่งถ้วย แล้วก็มีน้ำแร่นะคะ ผสม อะเซโรลาเชอรี่ Malee Healthy Plus หนึ่งกล่อง นมสดชนิดจืดแช่เย็นครึ่งถ้วย น้ำแข็งบดสามส่วนสี่ถ้วย แล้วก็ใบสะระแหน่ใช้สำหรับตกแต่งค่ะ นมค่ะ ไอศครีมนะคะรสวานิลาค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ บอกเลยนะคะว่าแก้วนี้มีคุณประโยชน์สูงมากๆนะคะหนึ่งเลยคือเราจะได้ประโยชน์จากแร่ธาตุที่มากมายจากน้ำแร่ค่ะ แถมยังได้วิตามินซีสูงปรี๊ดนะคะ จากอะเซโรลาเชอรี่ซึ่งเมนูนี้เนี่ยสำหรับคนที่อยากจะมีผิวสวย ผิวใส ผิวชุ่มชื่นตลอดเวลา และที่สำคัญมีประโยชน์ต่อสุขภาพด้วยค่ะ อืม อร่อยมากๆเลยค่ะ เมนูง่ายๆแบบนี้เนี่ยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมไปลองทำดูค่ะ ที่สำคัญใครอยากจะดัดแปลงเมนูอะไรนะคะ ก็ลองทำดูเพื่อประโยชน์ต่อสุขภาพของคุณสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
น้ำผลไม้ผสมน้ำแร่ Malee Healthy Plus ดื่มความชุ่มชื่นให้ผิวตลอดวัน